ครับก็ขณะนี้ก็ เดินทางเข้ามานะครับที่บริเวณตัวปราสาท ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งของ ชาวไทยแล้วก็ของ กัมพูชานะครับก็เดินทางเข้ามา ในพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้นะครับวันนี้นะวันนี้นะครับก็มี เดินทางเข้ามาเยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องอธิบาย
อ๋อเออ
ผมไม่ต้อง
อืม ครับสวัสดีครับอ่าฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหน่อย
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับอ่าโอเค
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเลย
เออเออโอเค
ได้ครับ มาจากไหนครับ
บ้านเนี่ย
เชิญครับไปฝั่งนี้ครับตามไม่ได้ครับ
อืม
ทำไมเต้
อ๋อ ครับก็เป็นหมุด อืม
นาย สัมปีมวย
ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาก็ เดินทางขึ้นมาก็ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คึกคักคึกคักนะครับ
មក ចុះមកយើងចុះ
ครับจะไว้อยู่
អានេះ ឡើង ទៅចុះតាមអានោះ វិញ
แล้วก็เยอะโต
หืม
ตอนเก้าสวย
อ๋อ อันนี้ไทยแลนด์ไทยแลนด์ อืมออสคาเม
สองร้อยสองร้อยห้าสิบโลอ๋อสองร้อย สามร้อยเนาะสามร้อย
เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
นี่เราลงไปได้ถึงเลย
ครับที่พี่น้องได้เห็นนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น ทางฝั่งพื้นที่ของกัมพูชาก็จะมีนักท่องเที่ยวของกัมพูชานะครับก็ก็ ทยอยเข้ามาในพื้นที่ ส่วนฝักฝั่งของทหารไทย นะครับก็ตามที่ได้รายงานให้ทราบเบื้องต้นนะครับ ยืนยืนอยู่แถวนี้ไม่ต้องไปลึก ว่ายืนแถวนี้ไม่ต้องเข้าไปลึก อ้าวผู้หมวดวันก่อนก็เจอกันนี่ <laughs> เอาสวัสดีครับเออคุยกันคุยกันยืนคุยกับผู้หมวดไปก่อนเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปหน่อยนึงกับไปแล้ว
หมดต้องรอเลย
รอเออรอเออเดี๋ยวหาเมียคู่ให้อยู่นี่ ก็เป็นน้องๆเป็นผู้หมวดจบใหม่เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อสักครู่ แล้วเราขึ้นมาหรือยังขึ้นมาตรงนี้หรือยัง อ๋อขึ้นมา สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรคือใคร
อันนี้คือ ทีมผู้นำชุมชนค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ อ๋ออ้าวอ้าวผู้นำชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ดูแลความ
เรียบร้อย
เรียบร้อยให้นักท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อเออดีดีดี
มาช่วยดูแลพวกน้องๆทหาร
อ๋อเออดีแล้วดีแล้ว
วันนี้
ครับข้างล่างนะครับอันนี้ก็เดินทางมาจากฝากฝั่งของ กัมพูชานะครับหรือว่าทางฝากฝั่งของเขมรโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารของฝ่ายไทย แล้วก็ของกัมพูชาก็คอยอำนวยความสะดวกอยู่ นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ทางด้านทิศใต้ของ ตัวปราสาทตาเมือนธมนะครับประมาณนี้นะครับ อืม อืม
มีจนะ
เป็นยุคทักษิณขายชาติตรงหน้ามันขึ้นมากันได้เนาะ
อืม
ไทยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ยุคลุงตู่
ฮะ
ไทยอยู่ตรงไหนเขตไทยอ่ะ
ไม่ได้แอบหรอก
นี่แหละ
ตรงตรงต้นไม้ใช่ไหม
เออ เออตรงต้นไม้ใหญ่
อ๋อต้นไม้ใหญ่ ประมาณนั้นมั้ง
อืมอืมอืม
มันแค่เองเนาะ
อืมอืมอืม
ของมันอยู่
ก็ให้ดูเอาให้ดูเอานะครับให้ว่าให้ดูเอา
บอกว่ามันคนละชั้นกันนี่เนี่ย
อืม
ยายยายเจ็บขาจะขึ้นไหว ถ้าถ้ายายลงมาจากฝั่งนู้นนะคะมันจะมี
โอ้วันนี้นะครับนี่เขมรมาเยอะมากนะครับ ส่วนไทยน่าจะช่วงบ่ายๆน่าจะเยอะนะครับ ข้างบนก็มีทหารแล้วก็ ตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชานะครับก็ ประจำการอยู่รวมทั้งทหารไทยนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังไม่เคย เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ขอเชิญชวน นะครับ สำหรับผู้ที่มีหัวใจรักชาติรักแผ่นดินนะครับก็ขอเชิญชม นะครับในปราสาทตาเมือนธม โอ้นะครับวันนี้ต้องบอกตรงว่าชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรเนี่ย เยอะมากนะครับเยอะมากพี่น้องนะครับเออเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย นะครับอือ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน นะครับคราวก่อนก็เข้ามานะครับเข้ามาข้างใน ดูแล้วมันเหมือนปราสาทที่สร้างไม่สำเร็จนะครับ
ใช่ใช่มันเป็นประตู
โยอ้อ
โอ้โหต้นไม้ใหญ่ ไปไปผุ่นไปน้ำบ่ ไปช่องตากลางกับตาสาดตาคุ้ย
ตะควาย
มันก็อยู่ในเวิ้งนี้แหละ
อ๋อครับไปครับ
เออเราไปหอดตาคุ้ยกับกลับ
มามาแล้วก็ต้องไป
เออ เอามอไซค์มาขับไหว ไหวอยู่
โอ้ย มอไซค์มัน
เลี้ยวกันวะ
ถามมัน
โอ้โหวันนี้เขมรมาเยอะ เยอะมากครับวันนี้ อืมใช่ใช่ นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเดินทางมาที่ ใช่ใช่มาให้กำลังใจทหารอันนี้อันนี้มาจากไหนครับผม
กำแพงเพชรค่ะ
อ๋อมาจากกำแพงเพชรอ๋อก็มาไกลเหมือนกันมากี่คนครับ
สี่
อ๋อมาสี่คน นะครับก็มาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง พูดได้ ผมคนไทยทหารไทย
เราเห็นทหารไทย
อืม
ทหารก็ต้องอดทน
อืมใช่ใช่ ครับ ก็ส่วนฐานของเขาก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีฐานทหารของเขาอยู่ ก็ช่วง คือของของของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนไทย ของเขาเนี่ยใครมาอยู่ชายแดนให้เอาเมียมาด้วย ให้ที่ทำกินด้วย มันก็เลยลุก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 
อันนั้นเราลงไปไม่ได้ลงลงไปได้แค่นี้
เนี่ยได้แค่นี้ได้แค่นี้อันนี้นี่คือเขตเราที่ทหารยืนอยู่
เขตเขาอะนะ
มัน มันใช่เหรอครับมันไม่ใช่
แล้วแล้วมันคืออะไรเขา
มันมันต้นใหญ่แต่ว่าที่เป็นปัญหาต้นสัตยาบันคืออยู่ที่อุบกอ่าช่องบก ที่เขาปะทะกันเออตรงนู้น อันนี้เขาเรียกว่าต้นไม้ใหญ่ ครับ
ข้างล่างก็เป็น
จริงจริงจริงไม่ใช่หรอกรัฐบาลไทย ผมเป็นทหารอยู่ในพื้นที่ ของเขาอยู่อยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นเนินเขาของเขาอยู่ข้างล่าง
ของมันเป็นของมันแต่ของเราเป็นพื้นที่ของเรา
ตั้งแต่ตั้งแต่ เอ็ม โอ ยู สี่สามเสียเปรียบเขา ไปฟังรายการผมนี่นนท์นาวิน ผมด่ามันหมดแล้วพวกนี้ <laughs> อ้าวไปไปยังพวกเราไปด้วยไหมไปช่วงตะกลางอ่าไปไป
ไปไปไปฮะ
อ่าไปไปไปด้วยกันไปอ่าอ่า โอ้นะครับ <laughs> วันนี้เขมรเยอะพี่น้อง อันนี้คือด้านทิศใต้นะครับด้านทิศใต้ของตัวปราสาทนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ เอาเอาระวัง
นั่นนั่นเอง สงสารลูกเลย หนึ่งสองสาม